สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเพนก็จะมาอัดคลิปนะคะ เกี่ยวกับการแพ็คต้นไม้นะคะ ที่อยู่ในประเภทของไม้ใบนะ มาให้ได้ดูกันนะคะ พอดีจริงๆอ่ะแอบแพ็คไปบ้างแล้วแหละ แล้วนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ เราถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูกันดีกว่านะคะ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูกันเผื่อใครที่ ช่วงนี้นะคะ อยากจะลองผันตัวเป็นแม่ค้าขายต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะคะเผื่อจะได้รู้วิธีการแพ็คคร่าวๆนะคะ จริงๆการแพ็คต้นไม้เนี่ยมันก็มีหลายวิธีขึ้นอยู่กับต้นไม้ประเภทนั้นๆ ขึ้นอยู่กับแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ขึ้นอยู่กับต้นไม้แต่ละประเภทเลย เพราะว่าถ้าอย่างไม้อวบน้ำเนี่ย ก็จะต้องแพ็ค แบบที่ให้เขาแบบไม่อบไม่แบบเหมือนเอา bubble ไปห่อเอาอะไรไปห่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่วันเนี้ยที่เพนจะเอามานำเสนอเนี่ยก็คือจะเป็นไม้ใบนะคะ ทุกคนซึ่ง อบไป มันต้องห่อหุ้มทนุถนอมไปก็คือจะดีกว่านะคะ ก็นี่แหละวันนี้ก็คือเป็นคลิปที่มาแชร์ดีกว่าเนาะมาแชร์วิธีแพ็คไม้ใบนะคะ ของเพนที่เพนแพ็คให้ลูกค้านะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ เพนได้มีการลงขายน้องมิวไปเดี๋ยวให้ดูทุกคนแบบเป็นแบบนี้ เขาก็จะเหมือนแบบใบบอนนี่แหละ แล้วก็เขาก็จะมีความแบบ เขาเรียกอะไรเป็นลายแบบ pink splash ออกมาจุดๆอย่างนี้นะ เต็มเลยนะคะ ก็ขายไปแบบ คือจะบอกว่าขายดีมากทุกคน ลง2ชั่วโมงหมดเกลี้ยงนะคะ ก็เนี่ยมีต้นเล็กต้นน้อย อันนี้แบบแพ็คไปแล้วนะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ควรจะเอามาแนะนำให้ทุกคนดู นี่แพ็คไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งมาโชว์กันนะ นี่ต้นนี้ นะคะ พอดีเพนน่ะได้มาเป็นแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพนเอาเพอร์ไลท์โรยข้างหน้าไว้ก็เลย นี่ให้ดูใบ นี่นะชมพู พอดีว่ามันก็จะมีบางส่วนที่คือเพนได้มาเป็นกอใหญ่ๆเป็นพุ่มใหญ่ แล้วเพนก็มาแยกเป็นต้นเล็กๆ เนื่องจากน้องอ่ะ มีราคาสูงมากนะคะ น้องเนี่ยราคากอหนึ่งคือแบบหลายพันอะ แล้วยิ่งแบบถ้าต้นใหญ่ๆนะเป็นเกือบหมื่นเลยนะทุกคน เพนก็เลยคิดว่าเราเอามาแบ่งเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้จับจองกันดีกว่านะคะ อย่างต้นนี้เพนก็ขายอยู่ 1,290 นะ ถ้าเกิดสมาชิกไม้อวบน้ำมาดูอาจจะตกใจนะ แต่วงการไม้ใบเขาก็สายพันธุ์นี้ราคาเขาโหดจริงๆนะ อย่างต้นนี้ก็ ต้นนี้เบอร์ 4,990 นี่นะ แต่ของเพนก็คือด่างกระจายนะ แต่มันแค่เป็น คือมันเป็นต้นเล็ก ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ก็แบบ 4-5 พัน ที่เป็นใบแบบใหญ่ๆก็ 4-5 พันนะ ก็สำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ย มีงบจำกัดเนาะ แล้วก็อยากได้น้องไปครอบครองก็คือต้นนี้เลยนะ และถ้าใครสนใจก็ทักแชทเพจมาได้นะจ๊ะ ช่วงนี้ยังมีอยู่ แต่ว่าวันนี้เป็นรอบแรกที่ขายนะ อ่ะ เรามาเริ่มมัวเมาเพลิน อ่ะ เริ่มแรกนะคะของการแพ็คนะ นี่เขาจะมีดินนะคะ เราจะใช้ทิชชู่อุดหน้าดินไว้ก่อน เพื่อหนึ่งเหมือนกับแบบช่วย กักเก็บความชื้น <laughs> มีปัญหาคำว่ากักเก็บความชื้นหน้าดินมาให้เขาด้วยเนาะเขาจะได้แบบ เพราะไอเนี้ยไม่ใช่ไม้อวบน้ำมันอยู่แห้งๆก็คือไม่ได้ เหมือนไม้อวบน้ำมันต้องมีความฉ่ำมงชุ่มชื่นของเขาต่อไปนะ อ่ะน้องก็คือเอาแปะหน้าดินไว้เพื่อแบบ ให้ดินยังชุ่มชื้นอยู่นะ แล้วก็ป้องกันหน้าดินหกด้วยนะคะ มานี้เพนก็ใช้ทิชชู่แบบ ทั่วๆไปนะ แพ็คนะ นี่เดี๋ยวทำให้ดู คือช่วงนี้จะอัดคลิปแบบปกติไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเพนมีปัญหาเจ็บหลังนะคะทุกคน แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ จริงๆหมอให้แอดมิดด้วยนะ <laughs> แต่ว่าบอกหมอ โอ้ยหมอ ต้นไม้เพิ่งเข้าจะให้หนูแอดมิดได้ไง ขอขายของก่อน นี่ค่ะทุกคน เราก็จะอุดหน้าดินไปแบบนี้นะคะ เนี่ยแค่นี้ดินก็จะ ลดการดินหก กระชอกออกมานะคะ ซึ่งเพนจะทำ2ชั้น เพราะว่าชั้นแรกเนี่ยบางที มันก็ไปตามสรีระของต้นไม้เนาะ แล้วก็ชั้นที่2ก็คืออุดให้มันแบบชัวร์ๆแน่นๆอีกทีนึง เพราะว่าเวลาเราส่งไปอ่ะ เราไม่รู้ว่าพี่ไปรษณีย์เขาจะแบบ เอ็นดูลูกเราแค่ไหนเนาะ เราก็ใส่ไป อย่างนี้ นะคะ เห็นไหม เรียบร้อยนะคะ นี่ น้องคนอื่นก็เหมือนกันนะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือเราป้องกันหน้าดินหก แล้วก็เก็บความชื้นไว้เนาะ หลังจากนั้นนะ พวกใบเขาเนี่ยค่อนข้างจะบอบบางนะ ทุกคน พวกใบเขาค่อนข้างจะบอบบาง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประคับประคองทนุถนอมน้องใบเขานิดนึง ด้วยการ ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ชื่อใยสังเคราะห์นะคะ เพนซื้อจาก Shopee นะ ก็คือมันขายกิโลนึงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่แพง นะคะ เอามาปกป้องน้องเรานะ เห็นไหม เดี๋ยวเพนเอา นี่ คราวนี้เราก็จะเอามาห่อตรงก้านก่อน คือก้านเขาก็ต้องประคับประคองเผื่อหัก ถูกไหม แล้วก็ตรงใบเขาก็ต้องประคับประคองด้วยนะ เพราะว่าจะได้ไม่ช้ำไม่อะไร เพราะว่าเผื่อกระแทกกระทันใดๆนะ นี่ เพนก็จะเอาห่อเริ่มที่ก้านก่อนนะคะ นี่น้องก็จะฟูๆ แล้วก็ มันจะมีความแบบบับเบิ้ล มันจะมีความแบบยืดหยุ่นนะทุกคน นี่แบบนี้นะ ช่วย เสร็จปุ๊บเราก็จะห่อเขาไปเลยนะ นี่ ทุกคนเห็นปะว่ามันเริ่มมา ก้านมันไปหมดแล้วนะเหลือแต่ใบละ เพราะว่าจริงๆหลายๆคนนะเคยขอให้ทำคลิปแบบ แพ็คต้นไม้นะ แต่ส่วนใหญ่บางทีพอแพ็คเยอะๆอ่ะมันขี้เกียจมานั่งอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรีบแพ็คแพ็คแพ็คให้มันเสร็จๆไปนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ทำคลิปมาให้ดูกัน แต่วันนี้ก็ มันไม่เยอะมากเพชรลงขายไปประมาณ เพชรลงขายหน้าเพจไป5ต้นแล้วไปลงขายในกลุ่มอีก 4-5 ต้นก็หมดเลยแวบๆนี้เราก็ห่อขึ้นมาแบบนี่เหลือแค่ข้างบนละเราก็อุดอีกนะคะเรานึกถึงว่าถ้าเขาแบบกระแทกกระทันอะมันจะเป็นอย่างไรนะ อุดลงไปอันนี้คือทับแล้วนะนี่คือทับแล้วนะ เป็นงานทับแล้วนะ ซึ่งนะคะหลังจากนี้นะเราจะใช้แก้วนะคะอันนี้จะเป็นแก้วไซส์16 ออน นี่ ที่ชาไข่มุกของเรานะคะ มาครอบซึ่งเดี๋ยวเราดูก่อนว่าครอบแล้วยังเหลือที่มากน้อยแค่ไหนเราก็ยัดไอตัวใยสังเคราะห์เนี่ยเพิ่มเข้าไป ลอง ซึ่งเพนจะยัดให้เต็มเพื่อที่เผื่อมันกระแทกกระทันแบบ กิ้งคือเวลาเราแพ็คก็คือคิดให้ถึงว่าเขากิ้งกระเด้งกระดอนก่อนเนาะเพราะว่า กล่องเนี่ยเราต้องยัดให้มันแน่นอยู่ละคือหมายถึงว่า หลักๆตามกล่องอะคือ ตัวกล่องกับตัวของเราอะควรจะ แพ็คให้ เขาเรียกอะไรอะ แพ็คให้ ของกระดุกกระดิกไม่ได้นะคะมันจะช่วย save ได้มากขึ้นนะ นี่ เพนก็ใส่อันนี้ไปแบบประมาณนี้เลยนะเพราะว่าเผื่อครอบแล้วมันไปดันกันมันก็จะได้ยิ่งแน่นไปอีกนี่เพนลองกดดูละเนี่ยเมื่อกี้ขนาดฟูๆเห็นไหมพอกดไปปุ๊บมันก็หายไป1 ใน 3ขอเพิ่มอีกหน่อยค่ะ บึ๊บบึ๊บนะแล้วก็อันนี้นะคะเหมือนใส่ใหม่เลยอะ ที่กินตามกันวัดอ่ะ เรามาต่อแล้วเราก็ครอบน้องเลย ครอบแบบนี้เพนได้มีการวัดตัว ปากกระถางกับตัวแก้วมาก่อนแล้วเนาะ เพนก็จะยัดไปประมาณนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะโอ้ ไหนลองแอบดูดีว่ายัดแล้วน้องลองแกะดูนะว่ามันยังอยู่ดีไหม โอเคเก๋ๆชิคกเดล นะคะ แสดงว่าการอัดแน่นของเราได้ผล เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่นางไปตีลังกา เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้นาง ต่อไปก็ใช้อันนี้ คาดติด นะ อ่ะ เรายัดให้นางแบบลงล็อกเลยเสร็จปุ๊บ อ๋อ ไม่เห็นขอโทษทีนี่ เราก็แปะอย่างนี้ค่ะ คือจริงๆแปะไงก็ได้ให้มันยึดติดระหว่างฝาครอบกับตัวกระถางอ่ะ นี่ นะคะ จริงๆจะทำเป็นแนวตั้งแบบปืดปืดปืดมาก็ได้นะ หรือจะทำเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้ เพราะเพนติดแบบแนวนอนนะ อ่ะ ต่ออีกหน่อย นี่นะคะ มาเพน ยกให้ดู นี่นะ แปะลงบนแก้วครึ่งนึง แล้วเดี๋ยวอีกครึ่งนึงให้มันแปะที่กระถางนะ นี่ เห็นไหม แปะลงบนแก้วครึ่งนึงแล้ว อีกครึ่งนึงให้แปะที่กระถาง ใช่ไหม แบบนี้นะคะ แค่นี้นะ ก็ได้ละ นี่นะ ดินเดิน เสียงดิน เสียงดินมีกุ๊กกิ๊กนิดหน่อยนะ คราวนี้ก็คือตรงข้างล่างเนี่ย เพนจะไม่ได้ห่อด้วยอะไร คราวนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอามา เขาเรียกเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อ เอาห่ออีกทีนึง ซึ่งข้างล่างก็ยังสามารถระบายอากาศได้ เพราะว่า ข้างบนเนี่ย เราเขาเรียกโปรเทคตัวใบละกัน โปรเทคตัวใบไม่ให้หัก ไม่ให้แบบช้ำนะ ด้วยทั้งใยแล้วก็มีอีตัวแก้วเนี่ยเป็นตัวปกป้อง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็คือเราก็จะเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่ออีกทีนึงนะคะ มาค่ะ เราก็ต่อกล่องเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเพนใช้กล่องไซส์ 2A นะคะ คือโดยปกติเพนจะเลือกใช้กล่องที่มีขนาดพอดีพอดีกับตัวของที่จะแพ็ค เพราะว่ามันจะได้แบบลดการกระแทกอะไรในนั้นนะคะ แล้วก็จะได้ยัดแล้วพอดีพอดี ถ้ากล่องใหญ่เกินไปแล้วมันยัดไม่แน่นกลิ้งได้อย่างเงี้ย ก็คือจะไม่ค่อย work นะ เพนก็หนังสือพิมพ์นะ ยัดก่อน นี่นะ ยัดรองก้นไปประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้องคนนี้ แพ็คลงไปห่อลงไปอีกทีนึง เอ้ยใส่ลงไปอีกทีนึง ซึ่งตัวนี้ เดี๋ยวเพนจะเอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่อก่อน อีกหนึ่งชั้น ห่อจริงๆตรงข้างล่างเนี่ยไม่ต้องห่อก็ได้นะ แต่ว่าปิดก้นไว้กันวัสดุปลูกวัสดุรองก้นมัน หกกระเด็นออกมาเท่านั้นเอง เพราะว่าตรงก้นเขามีรูเห็นไหมทุกคน แล้วก็เพนใช้หินภูเขาไฟโรยให้นะ อ่ะ นี่ห่อแบบนี้นะคะ เพนก็ใช้วิธีห่อ แค่นี้เลย ก็คือวิธีการห่อก็ไม่ได้หรูหราเก๋ไก๋มาก แต่เน้นว่าปลอดภัย แล้วก็ ดีต่อน้องต้นไม้ของเรานะ ข้างบนก็พับๆหน่อย โอเค แค่นี้เลย นะคะ การที่เอาฝาแก้วอ่ะครอบไปข้างบนอ่ะก็ถือว่าเป็นการอบ น้องต้นไม้ไปในตัวนะคะ น้องก็สมมุติว่าน้องแบบไปแล้วโชคร้ายติด อยู่ที่ขนส่งสักแบบ 2-3 วันอย่างเงี้ยเขาจะได้ยังพอมีชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าการอบต้นไม้ก็จะเป็นการลดการคายน้ำของต้นไม้เนาะถ้ายังไม่ได้น้ำไม่อะไรเนี่ยเขายังพอใช้ชีวิตอยู่ได้ อ่ะเรียบร้อยละอาจจะสวยไม่มากนะแต่เดี๋ยวเรามาแพ็คกันต่อ นี่นะคะ วิธีการนี้นะคะเพนเคยแพ็คมาแล้วแพ็คส่งมาแล้วเพราะว่า บางต้นไม้บางต้นอ่ะเพนไม่ได้ขายในกลุ่มเราเพราะว่า ในเพจเราเพราะว่าเพจเพนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้อวบน้ำใช่ไหมเพนก็จะเกรงใจสาวกไม้อวบน้ำเลยเพนก็ถ้าเป็นพวกไม้ใบบางทีเพนก็ไปขายในกลุ่มนะ อ่ะนี่เพนใส่แบบตะแคงเห็นไหมทุกคนทะแยง จากถ้าเทียบเนี่ย ดูนะปากเพนวางทะแยงเฉียงจากมุมนี้มามุมนี้นะคะมันก็จะแบบความยาวของเขาก็จะแบบพอดีพอดีอ่ะแล้วเราก็เอาหนังสือพิมพ์ที่เหลือฟูขึ้นมาเนี่ยยัดไปซ้ายขวา ยัดไปซ้ายขวาคราวนี้มันจะแน่นมันจะล็อก ให้ มันไม่แบบ เนี่ย คือตัวต้นไม้น่ะมันจะไม่โคลงเคลงไปมาในกล่องอันนี้คือเป็นหลักสำคัญเลยนะไม่ควรให้โคลงเคลงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้มี คือการกระแทกอ่ะโยนอ่ะเป็นพูดตรงๆนะไปรษณีย์โยนอยู่แล้วทุกคนอันนี้พูดตรงๆเราก็ไม่ได้ว่าพี่ไปนะจะให้เขามาบอบบางค่อยๆแบบถวายทุกอันอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบไม่ได้ประณีตให้เราขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นการที่เรายัดแน่นไปเนี่ย ส่วนตัวมองนะว่าการแพ็คเนี่ยมันจะมี2 step ก็คือ1ไม่ให้กระดุกกระดิกอยู่ในกล่องไม่ให้แบบอย่างเงี้ยอยู่ในกล่องกับอีกอันนึงคือลดการกระแทกเวลาพี่ไปโยนเวลาพี่ไปโยนเนี่ยคือเราห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแพ็คไว้แบบนี้แล้วอย่าลืมนะว่าตอนโยนถ้ากระแทกถ้ามันกลิ้งได้ในกล่องอีกมันก็จะหนักยิ่งกว่าเก่าอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเราแพ็คให้แน่นให้เขาแบบดุกดิกไม่ได้อย่างเงี้ย นะคะคราวนี้จะโยนมันก็ยังปลอดภัยเพราะว่าเราโปรเทคในตัวแก้วแล้ว1ชั้นถูกไหม แค่นี้เลยปิดแค่นี้เลยนะคะ ปิดแค่นี้เลยเพราะว่า เราไม่รู้ว่าคือพี่ไปแต่ละคนน่ะเอาจริง คนที่เขาเอ็นดูต้นไม้เราก็มีเนาะ คนที่เขาอาจจะแบบเฉยๆก็มีเพราะฉะนั้นน่ะ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราทำของเราไว้ให้ดีเยี่ยมดีกว่านะคะวิธีนี้เพนเคยแพ็คแล้วส่งแล้วนะคะประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็ทักไปถาม feedback ลูกค้าก็ยังไม่มีปัญหาอะไรถือว่าโอเคนะก็เลยเอาวิธีนี้มาแชร์กันนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่เริ่มขายต้นไม้มาที่ยังไม่มี ประสบการณ์อะเคยแพ็คต้นไม้พังต้นไม้ตายต้นไม้อะไรเงี้ยเคยนะตอนยุคไม้อบน้ำอะแล้วก็รับผิดชอบด้วยการแบบส่งต้นไม้ไปให้หรือขอคืนเงินขอโทษอะไรอย่างเงี้ยไปนะคะแต่เพนรู้แหละว่าลูกค้าอยากได้ต้นไม้ไม่ได้อยากแบบมาเสียความรู้สึกหรอกเพราะฉะนั้นนะวันนี้ก็คือ น้องคนนี้นะพอดีแพ็คแล้วนึกขึ้นได้พอดีก็เลยเอ้ยมาทำคลิปให้ดูกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะยังไงนะคะใครที่คิดอยากจะทำเป็นรายได้เสริมนะคะดูคลิปนี้แล้วก็แชร์ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม